1066 สกาวาทีถามว่า ความรู้ในอารมณ์คือผัสสะ พึงกล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าความรู้ในอารมณ์คือผัสสะ พึงกล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น ก็ต้องไม่กล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น มีจิตเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์ สกาวาทีถามว่า ความรู้ในอารมณ์คือเวทนา ละถึง ความรู้ในอารมณ์คือสัญญา ความรู้ในอารมณ์คือเจตนา ความรู้ในอารมณ์คือจิต ความรู้ในอารมณ์คือศรัทธา ความรู้ในอารมณ์คือวิริยะ ความรู้ในอารมณ์คือสติ ความรู้ในอารมณ์คือสมาธิ ความรู้ในอารมณ์คือปัญญา ละถึง ความรู้ในอารมณ์คือราคะ ละถึง ความรู้ในอารมณ์คือโทสะ ละถึง ความรู้ในอารมณ์คืออโนตตัปปะ พึงกล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าความรู้ในอารมณ์คืออโนตตัปปะ พึงกล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น ก็ต้องไม่กล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น มีจิตเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์ 1067 สกาวาทีถามว่า ความรู้ในอารมณ์คือผัสสะ ไม่พึงกล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นความรู้ในการกำหนดรู้ผัสสะหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ความรู้ในอารมณ์คือเวทนา ละถึง ความรู้ในอารมณ์คือสัญญา ละถึง ความรู้ในอารมณ์คืออโนตตัปปะ ไม่พึงกล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นความรู้ในการกำหนดรู้อโนตตัปปะหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1068 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น มีจิตเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า เป็นความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่นมิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าเป็นความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น มีจิตเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์ จิตตารัมมณกถา จบ